บอกครูด้วยนะคะ จะได้ไปลำดับขั้นตอนถัดไป กรอกทั้ง3ท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกที่ปุ่ม close ได้เลยนะคะ จากนั้นตามในใบคำสั่งในใบเนื้อหาหน้าที่ 18 นะคะ เขาให้เซฟชื่อไฟล์รายชื่อผู้รับ เป็นชื่อว่าอะไรคะ send_data ถูกไหมคะ ให้เราตั้งโฟลเดอร์ขึ้นมา1โฟลเดอร์เลยนะคะ ไว้ที่ desktop เลยก็ได้นะคะ จะได้หน้าจอขึ้นมาจะเป็นที่ 5 จะเป็นการสร้างไฟล์รายชื่อ จะเป็นการสร้างเอกสารหลักนั่นเอง ในส่วนของเอกสารหลักก็ให้นักเรียนเปิด โปรแกรม Word 2003 นะคะ เปิดขึ้นมาใหม่เลยนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลเข้าไปเลยค่ะ ส่วนนะคะ ทีนี้ตรงคำว่าหลังคำว่าเรียนเนี่ยอย่าเพิ่งใส่อะไรเข้าไปนะคะ ให้เว้นว่างไว้ อ๋อช่วยได้ค่ะ หมดเลยค่ะ ในรูปแบบนี้จะเป็นเอกสารหลักนะคะ จะเป็นจดหมายเรียนเชิญคืนสู่เหย้านั่นเอง คำอธิบายในลำดับขั้นตอนของการสร้างเอกสารหลักนะคะ จะอยู่ในใบลำดับขั้นตอนหน้าที่ 27 นะคะ ตรงหลังคำว่าเรียนเว้นว่างไว้ก่อนเลยก็ได้นะคะ
นี่มันเปิดไม่ได้
จะอยู่ในใบเนื้อหาหน้าที่ 18 ค่ะ
นี้เราก็ พิมพ์ข้อมูลเรียบร้อย กรอกข้อมูล นี้เราก็สร้าง กดเซฟไว้ที่โฟลเดอร์ในใบเนื้อหา เปิดขึ้นมา สร้าง
ชื่อแรก มีนักเรียนบางท่านเสร็จแล้วนะคะ สามารถดูประกอบ ในเอกสารประกอบการเรียนนะคะ ที่ครูได้แจกไปนะคะ จะอยู่หน้าที่ 29 นะคะ ทีนี้เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนที่ 6 ก็คือแนบไฟล์รายชื่อผู้รับนะคะ ให้เราเปิดเอกสารหลักที่เราได้เซฟชื่อไว้ว่า main underscore letter ค้างไว้นะคะ จากนั้น เราจะทำการเลือกไฟล์รายชื่อผู้รับนะคะ ปุ่มแรกก็จะเป็น use an existing list นะคะ ที่ 4 นะคะ ทีนี้ก็จะคลิกปุ่มที่ use an existing list นะคะ
เขียนเหมือนเขาเรื่อง
จากนั้นไปที่ next write your letter นะคะ เพื่อที่จะทำการสร้างจดหมายต่อไปนะคะ ทีนี้ ในตัวของเอกสารหลักเนี่ย เราจะทำการผสานข้อมูลรายชื่อผู้รับเข้ากับ เอกสารหลักแล้วเนี่ย ให้เราวาง cursor นะคะ ตรงตำแหน่งหลังคำว่าเรียนนะคะ ซึ่งจะมีผู้รับจดหมายด้วยกันทั้งหมด 3 ท่านนะคะ คือร้อยตรีท่านแรกจะเป็นนางจินตนาภาสุข ท่านที่ 2 จะเป็นร้อยตรีวิรัตใหม่เอี่ยม และท่านที่ 3 จะเป็นนางสาววีนาลัยใจสมนึกนะคะ เรามาดูทำการแนบไฟล์รายชื่อผู้รับเข้ากับเอกสารหลักนะคะ ให้คลิกเลือกที่สัญลักษณ์นี้ค่ะ Mail Merge นะคะ ก็จะปรากฏขึ้นมานะคะเป็น Insert Merge Field นะคะ ให้เราแทรกตัวไฟล์รายชื่อผู้รับเข้ากับเอกสารหลักนั่นเอง ในที่นี้นะคะ จาก ในใบคำสั่งใบเนื้อหาหน้าที่ 18 นะคะ เราต้องการที่จะสร้างไฟล์รายชื่อผู้รับ ข้อมูลที่เราได้กรอกไปเนี่ย จะเป็นข้อมูลของ first name นั่นก็คือชื่อจริง แล้วก็ last name ก็จะเป็นนามสกุลนั่นเองนะคะ ให้เราคลิกปุ่มอันดับแรกนะคะ ให้เราคลิกปุ่ม first name เลยค่ะ ซึ่งจะเป็นชื่อจริงนะคะ ปุ่มที่ 2 จะเป็น insert คลิกเข้าไปเลยนะคะ ต่อมาให้เรา เลือกไฟล์รายชื่อผู้รับที่เป็นนามสกุลนะคะ ก็จะเป็น last name จากนั้นกดปุ่ม insert นะคะ เพื่อทำการแทรกผสานข้อมูลเข้าไปนะคะ ในจดหมายหลัก ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ในการ insert merge field เข้าไปเนี่ย ท่านแรกจะเป็นนางจินตนา จะเป็นการแสดงข้อมูลของ first name แล้วก็นามสกุลพาสุขจะเป็นการแสดงข้อมูลของ last name เช่นกันค่ะอีก2ท่านที่เหลือก็เหมือนกันนะคะร้อยตรีวิรัตนามสกุลใหม่เอี่ยม แล้วก็นางสาววีวรัยนามสกุลใจสุขลึก ซึ่งจะเป็นการแสดงข้อมูลที่เป็น first name ก่อน แล้วก็ตามด้วย last name นะคะ ที่เราได้ insert merge field เข้าไป จากนั้นเราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนที่ 7 กันนะคะ เมื่อเราทำการสร้างจดหมายเวียนขึ้นมาได้แล้วนะคะ เราจะมาทำการพิมพ์จดหมายเวียนกันนะคะ นักเรียนสามารถดูเอกสารประกอบการเรียนได้นะคะ ในใบลำดับขั้นตอนหน้าที่ 32 ค่ะ เข้ามาที่ step ที่ 4 เลยนะคะ จะเป็น next preview your letter นะคะ เราจะมาทำการตรวจสอบดูก่อนว่าเราได้มีการแนบไฟล์รายชื่อผู้รับเข้ากับเอกสารหลักได้ถูกต้องหรือไม่นะคะ จะมีระเบียนซ้ายขวานะคะ นี่เป็นปุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีชื่อผู้รับที่เราได้ทำการกรอกแล้วก็ผสานเข้าไปในเอกสารหลักที่เป็นจดหมายเวียนนะคะ ท่านที่ 1 ท่านที่ 2 แล้วก็ท่านที่ 3 นะคะ เมื่อเราทำการ เช็คระเบียน จากนั้นเมื่อเราตรวจสอบความถูกต้องพร้อมที่จะสั่งพิมพ์จดหมายเวียนนะคะ ให้เราเข้าไปที่ Print เลยค่ะ เป็น Merge to Printer เป็นการสั่งพิมพ์จดหมายเวียนออกทาง เครื่องปริ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้หน้าจอก็จะปรากฏขึ้นมาเป็น Merge to Printer แล้วก็ Print Record ก็คือเป็นข้อความที่เราได้สั่งพิมพ์เข้าไป ปุ่มแรกก็เป็น All นะคะ ให้พิมพ์โทษค่ะ ให้ปริ้นจดหมายทั้ง 3 ฉบับเลยนะคะ ปุ่มที่ 2 จะเป็น Current Record นั่นก็คือจะให้ปริ้นเฉพาะที่เรา เลือกเป็นปัจจุบันนะคะ ปุ่มที่ 3 จะเป็นให้ปริ้นจากหน้าไหนถึงหน้าไหนนะคะ ในที่นี้ครูให้นักเรียนที่ครูได้สอนไปนะคะ นักเรียนมีคำถามอะไรไหมคะ ไม่มีแน่นอนไม่มีส่วนครูมีคำถามนะคะ เพื่อที่จะทำการ ทบทวนความรู้นะคะ คำถามง่ายๆนะคะ ก็คือขั้นตอนในการสร้างและสั่งพิมพ์จดหมายเวียน จะมีทั้งหมด 8 ขั้นตอนมีอะไรบ้างคะ ตอบทีละคนเลยค่ะ ครูกาหารคนแรกขั้นที่ 1
เปิดเครื่องครับ
เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์
ปิดเครื่องครับ
ยังปิดอยู่ในขั้นตอนที่เท่าไหร่คะ
สุดท้ายครับ
โอเคขั้นตอนที่2คือทำอะไรคะ
กดปุ่ม power หน้าจอครับ เข้าโปรแกรมครับ อ๋อ
ขั้นตอนที่2ก็คือต้อง
กดปุ่มเริ่มสตาร์ทครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
เรียงเอกสาร
ขั้นตอนที่2ในขั้นตอนดูดีๆ
เข้า Microsoft Word เรียงเอกสาร
และลำดับขั้นตอน โอเคถูกต้องค่ะเข้าโปรแกรม Microsoft Word นะคะขั้นตอนที่3ค่ะ
สี่ครับ สี่ครับ
ขั้นตอนที่4ค่ะอาจารย์เล่นมุกขั้นตอนที่4คืออะไรคะ
งานสร้างไฟล์รายชื่อผู้รับ
สำเนียงฉะฉานมากขั้นตอนที่5ค่ะ
สร้างเอกสาร
ขั้นตอนที่5ทำอะไรคะ
ขั้นตอนการปฏิบัติงาน สร้างเอกสารครับ
สร้างเอกสารหลักมีเพื่อนตอบมาแล้วขั้นตอนที่6ค่ะ
แนบไฟล์รายชื่อผู้รับ
ขั้นตอนที่6คือการแนบไฟล์รายชื่อผู้รับเข้ากับเอกสารหลักนะคะขั้นตอนที่7ค่ะ พิมพ์จดหมายเวียนและขั้นตอนสุดท้ายที่ตอบมาแล้วคือปิดเครื่องคอมพิวเตอร์
โอเคไหมครับ
เก็บไว้ซึ่งจะทำให้ประหยัดเวลาในการทำงานนะคะ นี้เรามาทบทวนคำสั่งในการ สั่งใช้ จดหมายเวียนกันนะคะ